ช่วงสุดยอดตำรับสยามได้รวบรวมเรื่องราวของวัฒนธรรมอาหารไทยทั้งประวัติความเป็นมาและเกร็ดความรู้เชิงประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าของอาหารไทยมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รู้จักต้นตำรับอาหารไทยอย่างแท้จริงทั้งนี้เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจและยกย่องเชิดชูเรื่องราวของอาหารไทยให้เป็นที่ประจักษ์และอยู่คู่กับคนไทยตลอดไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงสุดยอดตำรับสยามในวันนี้นะคะ อาหารไทยที่เราจะพูดถึงค่ะ เชื่อกันว่านะคะมีที่มามาจากประเทศอินเดียค่ะ แต่ก็มีน้อยคนมากเลยค่ะ ที่จะรู้จักหรือว่าเคยเห็นหน้าตาของอาหารประเภทนี้ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ค่ะ อาจารย์วันดีณสงขลานะคะ จะเป็นคนมาบอกเล่าถึงเรื่องราวให้กับเราฟังค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์วันดีณสงขลาอาจารย์และผู้เชี่ยวชาญผู้คร่ำวอดแห่งวงการอาหารไทยอีกทั้งยังเป็นผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการโรงเรียนสอนทำอาหารครัววันดีและวิทยาลัยเทคโนโลยีครัววันดี
อาจารย์คะอาหารที่พูดถึงไปเบื้องต้นเนี่ยคืออาหารประเภทอะไรเหรอคะ
แกง
เป็นแกง
เป็นแกงชื่อว่าแกงบุ่มไบ่
หืม
แกงบุ่มไบ่อ่าเคยได้ยินชื่อไหมคะ
แกงบุ่มไบ ไม่เคยเลยค่ะอาจารย์
<laughs>
ไม่เคยเลยค่ะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ยินชื่อแกงนี้เลยค่ะ
เออวันนี้วันนี้ก็ได้ยินได้ยินแล้ว แล้วก็เผื่อใครอยากจะกำลังดูและอยากจะทำก็ไม่ได้ยากอะไรนะ
ค่ะ อืม
แกงบุ่มไบ่เนี่ยเท่าที่ค้นพบก็มาจากประเทศอินเดีย
อืม
มาพร้อมๆกับแกงมัสมั่นแกงกะหรี่
ค่ะ
อ่าแต่แน่นอนว่าที่เราเคยบอกว่าอะไรก็ตามไม่ว่าจะมาจากประเทศอินเดียโปรตุเกสหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยพอมาถึงประเทศเราเนี่ยเราจะดัดแปลง
ค่ะ
ทั้งรสชาติทั้งอะไรต่างๆเราจะดัดแปลงเรื่องเครื่องเทศเครื่องเทศของเขาจะใส่ดิบๆลงไปเลยใส่ไปเยอะๆของเราเราจะคั่วซะก่อนแล้วก็ใส่น้อยๆพอหอม
อืม ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็เนื้อสัตว์ของเขาส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้เนื้อวัวเนื้อแพะ
อืม
ของเราก็
ค่ะ
เนื้ออะไรก็ได้ที่เราชอบอะไรเงี้ยหรือว่าของเขาอ่าถ้าเผื่อเป็นแกงที่ว่าต้องการให้กะทิแตกมันอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้เนยผัดหรือใช้น้ำมัน
ค่ะ คือผัดตัวเนื้อก่อนเหรอคะ
อ่าผัดกับพริกแกง
อ๋อ
อ่าทีนี้พอมาถึงเราเราก็จะเอาหัวกะทิเคี่ยวให้แตกมันเพราะมันจะหอมแล้วก็ถึงค่อยเอาพริกแกงลงไปผัดคือเราก็เปลี่ยนให้ถูกลิ้นคนไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
แล้วหน้าตามันล่ะคะเป็นยังไงอะ
แกงบุมไบนี่ก็มีส่วนแปลกอยู่ว่าเริ่มตั้งแต่พริกแกงของเขาเลยพริกแกงอย่างพริกแกงแดงนี่คนจะรู้จักก็เป็นพริกแกงพื้นๆทั่วไปเอามาทำแกงบุมไบจะทำยังไง
อืม อืม
เราก็จะเพิ่มขมิ้นสดพริกไทย
อืม
ลูกผักชี ยี่หร่า ลูกจันทร์ ดอกจันลูกกระวาน ทางนี้เราก็ใส่พอสมควรตามปริมาณที่เราจะใช้ว่าเราแกงมากน้อยแค่ไหนโดยที่เรามาคั่วซะก่อนพอคั่วเสร็จเราก็จะโขลกรวมไปกับพริกแกงแดงที่เรา
คือทำรวมกันไปเลย
เตรียมไว้โขลกให้ละเอียดเลยอันนี้เราก็จะได้พริกแกงของแกงบุ่มไบ่มาแล้ว
ค่ะ
ทีนี้พูดถึงผักบ้างของเขาต้นตำรับก็จะใช้แตงร้านก็จะหั่นเป็นท่อนๆคว้านไส้ออกแต่บางคนก็ใช้แตงกวาถ้าลูกเล็กเราใช้ทั้งลูกบางทีอาจจะผ่าครึ่งอะไรทำนองนั้นแล้วก็ใช้หอมใหญ่ปอกเปลือกให้หมดแล้วก็ตัดในตรงหัวที่มันเป็นรากออกแล้วก็ผ่าสี่ครั้งเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือพริกหยวก
พริกหยวก
ใส่พริกหยวกด้วยพริกหยวกถ้าเป็นเม็ดเล็กๆเราจะตัดหัวท้ายใส่ทั้งเม็ดเลย ถ้าเป็นเม็ดใหญ่หน่อยเราก็จะผ่าสองเอาเม็ดออกซะ
อ๋อ อ๋อ
ทีนี้มาถึงปรุงรสปรุงยังไงบ้าง
อืม นั่นสิ
ของเขาเนี่ยส่วนมากก็จะมีเปรี้ยวเค็ม แต่พอมาถึงเมืองไทยเราจะมีสามรสมีเปรี้ยวมีเค็มมีหวานดัดแปลงให้ถูกกับลิ้นคนไทย
อืม ค่ะ ตอนนี้พอเราได้ทุกอย่างแล้วทั้งพริกแกงทั้งผักแล้วก็เนื้อสัตว์ใช่ไหมคะวิธีการทำล่ะคะอาจารย์
ฮะ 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 ฮะทีนี้เราก็ที่บอกว่าเขาใช้เนยเราไม่ใช้เราเอากะทิมาเคี่ยวให้แตกมัน
ค่ะ
แล้วเราพริกแกงลงผัดให้หอม
อืม
ที่สมมุติว่าเราใช้แกงกับเนื้อตามต้นตำรับถ้าของคนไทยเราเนี่ยเราจะเอาเนื้อเนี่ยไปเคี่ยวกับหางกะทิก่อน เคี่ยวเพื่อว่าไม่ให้เนื้อเหนียวให้เนื้อนุ่มไปทำนองนั้นแต่ถ้าเราใช้หมูใช้ไก่ก็ไม่ต้องเคี่ยวพริกแกงเราก็ใส่ลงไปเลย ว่าจะปรุงรสตอนนี้ก่อนหรือว่าจะใส่ผักก่อนก็ได้ใส่ผักเสร็จแล้วเราก็ปรุงรสปรุงให้ได้สามรสน้ำปลาน้ำตาลน้ำมะขามเปียกที่ตอนใส่ผักเนี่ยเราจะให้ไฟแรงกว่าเดิมนิดนึงเพราะเราต้องการให้ผักเนี่ยสีเขียวเหมือนธรรมชาติพอใส่ลงไปแล้วเนี่ยเราจะใช้ทัพพีเนี่ยกดลงไปให้เขาสุกกันทั่วไม่งั้นถ้าเราปล่อยเขาลอยๆอย่างนั้นสีมันจะไม่สวยและสีไม่เสมออันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งว่าแกงมะเขืออะไรต่างๆก็ตามมะเขือก็จะไม่ดำใช้ทัพพีกดกดลงไปให้อยู่ใต้น้ำแกงอ่าอ่า
อ้อเหรอคะ ค่ะ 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 อืม ใต้น้ำแกงของเราอืม
นะ
อันนี้ความรู้ใหม่
ก็แค่นั้น
ตัวน้ำนี่
สามรสฮะ
มันข้นหรือว่ามันใสๆ
ก็ข้นแต่ไม่ใช่ว่าข้นมากน้ำก็ประมาณแกงมัสมั่น
คะ แต่เท่าที่ฟังแล้วอะค่ะอาจารย์คือตั้งแต่ในเกิดมาจนถึงตอนเนี้ยเนยเพิ่งเคยได้ยินชื่อแกงมุมไบแสดงว่ามันหาทานได้ยากมากเลยใช่ไหมคะในปัจ
ฮะ ถ้าตามมองทั่วๆไปอาจจะค่อนข้างยากและอาจจะเป็นแกงที่ว่าบางคนอาจจะลืมๆไปแล้วในทำนองนั้นก็หายากอยู่
ค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ฟังวิธีการแล้วก็ไม่ไม่ไม่ยากมาก
ไม่ยากอ่าไม่ยากไม่ยาก
ก็คือใช้วัตถุดิบที่เรามีอยู่
อ่าแล้วก็เป็นแกงแปลกๆที่ว่าเออเราใส่ผักพวกนี้พวกนี้ลงไปอะไรเงี้ย
ในบ้านเรา อื แหมวันนี้นะคะเรียกได้ว่าได้ความรู้มากๆจริงๆค่ะได้รู้จักแกงอีกหนึ่งชนิดนะคะนั่นก็คือแกงบุ่มไบ่ค่ะที่เรียกได้ว่าไม่เคยรู้จักมาก่อนทั้งชีวิตเลยค่ะวันนี้ได้รู้แล้วค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไงเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสนะคะในไปร้านอาหารและเจอแกงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะลองสั่งมาทานดูค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์วันดีนะสงขลามากๆเลยค่ะเอาละค่ะในครั้งหน้านะคะช่วงสุดยอดตำรับสยามของเรายังมีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับอาหารไทยให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันอย่างแน่นอนค่ะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนยและอาจารย์วันดีต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
และนี่คือ สาม สุดยอดร้านที่คุณคือผู้กำหนดด้วยผลโหวตจากทั่วประเทศ ครั้งหน้า TrueYou ชวนชิมกับเชล จะพาคุณผู้ชมไปอร่อยร้านไหน ใครจะเป็นสุดยอดร้านพรีเมียม ตำรับไหนคือสุดยอดแห่งสยาม ติดตามได้วันเสาร์หน้าครับ
ได้ทั้งสาระความเพลิดเพลินและเจริญอาหารแบบนี้ ติดตามกันได้กับ TrueYou ชวนชิมกับเชลครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ